ขอทักทายครอบครัวจิตวิญญาณที่รักทุกท่าน บทความนี้จะนำไปสู่แนวทางการปลดปล่อยตนเองจากพันธกรรมจิตวิญญาณ และเพิ่มการตระหนักรู้นำไปสู่การยกระดับจิตสำนึกบนเส้นทางจิตวิญญาณบทความนี้ มีชื่อว่าเมทริกซ์แห่งจิต การคลี่คลายพันธนาการด้วยการรู้ตื่นเพื่อนๆที่รักทุกๆความคิดทุกการกระทำทุกตัดสินใจ เป็นความถี่ชองการสร้างเส้นทางของเธอเอง ความถี่จะสร้างเส้นทางชีวิตในเชิงพลังงาน และจิตวิญญาณเสมือนกำลังปูทางเดินของตัวเธออยู่ตลอดเวลา และวันนี้ตอนนี้ ช่วงเวลานี้เธอได้เลือกแล้ว ในมิติทางจิตวิญญาณ เธอสร้างมันขึ้นมาด้วยเจตจำนงอันเสรี ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครห้ามไม่มีสิ่งใดเหนือเธอ ที่สั่งให้เป็นไป เธอเลือกมันเอง เธอต้องยอมรับและเคารพเส้นทางที่ได้เลือกเธอได้ทำการเลือกหรือตัดสินใจบางอย่างไปแล้ว ในระดับจิตวิญญาณเลือกบทเรียน หรือเส้นทางชีวิตที่ต้องการเผชิญแม้ในระดับจิตสำนึกในโลกนี้ จะยังไม่รู้ตัวก็ตามเธอ จึงต้องมีความกล้าที่จะรับผิดชอบ และยอมรับความจริงของเส้นทางที่ตัวเองกำลังเดินอยู่ไม่โทษไม่ปฏิเสธ แต่เรียนรู้และเคารพมัน ในวันที่จิตวิญญาณเธอ ได้ตื่นรู้ เห็นความจริงของโลกเมทริกซ์ทางกายภาพเริ่มตระหนักถึงความจริงที่อยู่เบื้องหลังความเป็นจริงภายนอกไม่ใช่แค่สิ่งที่มองเห็น หรือรับรู้ด้วยประสาทสัมผัสที่ถูกออกแบบมา เพื่อจำกัดการรับรู้ของมนุษย์ ให้อยู่ในกรอบความคิดและพฤติกรรมที่กำหนดไว้ และเธอยังพบความจริงของเมทริกซ์ทางจิตวิญญาณที่เหนี่ยวรั้ง และพันธนาการจิตวิญญาณในรูปแบบความเชื่อความกลัวการยึดติดบาดแผล จิตใจ หรือพลังงานเชิงลบที่ฝังลึกในระดับจิตใต้สำนึกซึ่งผูกพันและกักขังจิตวิญญาณไว้ไม่ให้เป็นอิสระ หรือเข้าถึงศักยภาพแท้จริง การตระหนักรู้นี้ทำให้เห็นความจริงที่ว่าเมทริกซ์นั้นแยกเป็นสองส่วน ทั้งทางกายภาพและส่วนที่สำคัญที่สุดคือทางจิตวิญญาณ ยิ่งเธอตระหนักรู้ลึกซึ้งขึ้นไปอีก เธอจะรู้ว่ายังมีมิติเมทริกซ์ที่ซ้อนทับกันอยู่ตามระดับของมัน ไม่ใช่แค่มิติทางกายภาพนี้เท่านั้น ที่รักยิ่งเธอตื่นรู้ลึกเท่าไรเธอ ก็จะเริ่มเห็นความจริงว่าเมทริกซ์ไม่ได้มีแค่ในโลกกายภาพ แต่ยังมีหลายระดับที่ซ้อนกันอยู่ ในระดับอารมณ์ระดับจิตใต้สำนึก หรือระดับพลังงานแต่ละมิติเหล่านี้ มีการควบคุมหรือเหนี่ยวรั้งในรูปแบบที่ละเอียดอ่อนขึ้นเรื่อยๆแล้วเธอ ตระหนักรู้หรือไม่ว่าเธอกำลังสร้างมิติทางจิตวิญญาณของเธอเองตลอดเวลาจากความถี่ของเธอเอง เพราะแต่ละดวงจิตมีบทบาทในการสร้างโลกภายในหรือ มิติของประสบการณ์ทางจิตวิญญาณของตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยไม่รู้ตัวผ่านคลื่นพลังงาน หรือความถี่ที่ตนแผ่ออกในแต่ละขณะนั้น เราต้องตระหนักถึงสภาวะของสติหรือการตื่นรู้ ว่าเกิดอะไรขึ้นภายในตนเองอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่การดำรงอยู่ไปวันๆ หรือใช้ชีวิตเลื่อนไหลไปตาม กระแสพลังงานรอบตัว การสร้างมิติเป็นการกำหนดทิศทางของประสบการณ์ทางจิตวิญญาณนั้น ผ่านความคิดความเชื่อการตัดสินใจ และระดับจิตสำนึกเป็นพลังงาน หรือแรงสั่นสะเทือนทางจิตใจอารมณ์จิตวิญญาณ ซึ่งหมายความว่าชีวิตภายในของเราไม่ได้เกิดขึ้นเองตามยถากรรม แต่เราเป็นผู้ร่วมสร้างมันทุกขณะที่มีการสั่นสะเทือน และความถี่พูดให้เข้าใจง่ายๆ เมื่อเธอคิดรู้สึกหรือกระทำสิ่งใด และอยู่ในสภาวะที่จมดิ่งไปกับอารมณ์นั้นหมายถึง กำลังสั่นสะเทือนในความถี่หนึ่งๆซึ่งดึงดูดประสบการณ์รูปแบบความคิดและผู้คนที่สอดคล้องกับความถี่นั้นๆ และนั่นเองคือกระบวนการที่เธอสร้างมิติทางจิตวิญญาณของตนเองอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามฉันมักจะพูดอายุเสมอถึงการมีสติอยู่กับปัจจุบัน ขณะด้วยการรู้เท่าทันความคิด และอารมณ์รวมถึงสังเกตความรู้สึกด้วยความเป็นกลางไม่ตัดสิน เพราะมันคือการฝึกใจให้อยู่กับความจริงของขณะปัจจุบัน ไม่หลงไปกับอารมณ์หรือความคิด และไม่ตัดสินสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น เป็นการรับรู้และตระหนักรู้ ต่อสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ โดยไม่หลงไปกับอดีตหรืออนาคตไม่ด่วนตัดสินสิ่งที่เกิดขึ้นว่าดี หรือไม่ดี แต่เพียงแค่รู้อย่างชัดเจนในแต่ละขณะคือการตื่นรู้ ต่อความเคลื่อนไหวของจิตใจ เช่นเมื่อเกิดความคิดขึ้นเรารู้ว่าตอนนี้เรากำลังคิด ไม่ว่าจะเป็นความคิดเรื่องงานเรื่องอดีตหรือความกลัวอนาคต เราไม่ต้องผลักไสความคิดเหล่านั้น แต่เพียงสังเกตมันเหมือนผู้เฝ้ามอง ไม่เข้าไปยึดติดหรือต่อต้านเช่นเดียวกันกับอารมณ์เช่นความโกรธความเศร้าความกลัวหม่นหมอง หรือความสุขเราสามารถที่จะเห็นอารมณ์เหล่านั้น โดยไม่กลืนไปกับมัน ไม่ผลักไสมัน แต่รู้ว่าตอนนี้มีอารมณ์นี้เกิดขึ้น แล้วสังเกตดูการเปลี่ยนแปลงของมันอย่างเป็นกลาง ความรู้สึกอย่างเป็นกลาง คือมองดูความรู้สึกของตนเอง โดยไม่ตัดสิน เช่นไม่บอกว่าความรู้สึกนี้ ไม่ดี หรือไม่ควรมี แต่ยอมรับมันในฐานะที่มันเป็นเพียงประสบการณ์หนึ่งในจิตใจ เช่นเมื่อรู้สึกโกรธก็ไม่ด่าว่าตัวเองว่าไม่ควรโกรธ แต่รู้ว่าตอนนี้รู้สึกโกรธ แล้วดูว่าอารมณ์นี้มีผลต่อร่างกายและความคิดอย่างไร จากนั้นค่อยๆปล่อยมันไปตามธรรมชาติ ทำให้ใจเราให้อยู่กับความจริงของขณะปัจจุบันไม่หลงไปกับอารมณ์ หรือความคิด และไม่ตัดสินสิ่งที่เกิดขึ้น นำไปสู่ความสงบภายในความเข้าใจ เพื่อนๆจิตวิญญาณที่รักความคิดคือการสั่นสะเทือนของจิตสติคือการตื่นรู้เหนือวงจรแห่งความคิดบนเส้นทางของการตื่นรู้ และยกระดับทางจิตวิญญาณหนึ่งในบทเรียนสำคัญที่สุดไม่ใช่การพยายามหยุดคิด แต่คือการตื่นรู้ต่อความคิดอย่างแผ่วเบา และลึกซึ้งราวกับสายลมที่เพียงรู้ตัวว่าตนเคลื่อนไหว โดยไม่ต้องฝืนหรือแทรกแซงอะไรเลย เพราะแท้จริงแล้วไม่มีผู้ใดบนโลกสามารถหยุดความคิดได้ด้วยการบังคับ เพราะความคิดเป็นธรรมชาติของจิตเช่นเดียวกับที่คลื่นย่อมเกิดขึ้นบนผืนน้ำโดยไม่ต้องร้องขอ ที่รักความคิดมิใช่ศัตรูที่ต้องต่อสู้ แต่เป็นรูปแบบพลังงานอย่างหนึ่งที่เราต้องเข้าใจ เราไม่จำเป็นต้องเฝ้ารอให้ความคิดสงบหรือแสวงหา ช่องว่างในความว่างเปล่า เพราะถึงอย่างไรความคิดก็จะยังเกิดขึ้นอีก มันเกิดขึ้นแล้วดับไปมันรวดเร็วมาก จนเราคิดว่าความคิดคือเรื่องเดียวกัน แต่ความจริงมันมีช่องว่างระหว่างการตกกระทบของความคิดอยู่เราเพียงสังเกตไม่ทันแค่นั้นเองแน่นอน เราไม่สามารถห้ามความคิดได้ เพราะนั่นคือธรรมชาติของจิต แต่สิ่งที่เราทำได้มีเพียงสิ่งเดียวการมีสติรู้เท่าทัน ขณะที่ความคิดเกิดขึ้นความคิดมันจะดับไปเอง เมื่อมันคิดใหม่เราก็มีสติไปจับรู้เท่าทันความคิดมันก็จะดับไปอีก และเดี๋ยวมันก็เกิดอีก เราก็แค่ใช้สติไปจับรู้เท่าทันเท่านั้น หากจะถามว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่คำตอบก็คือตราบลมหายใจสุดท้ายของเธอนั่นแหละ เมื่อเราเห็นความคิดที่กำลังเกิดอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ผลักไสไม่ดึงดูดใจ และไม่เผลอตัวจมเข้าไปในกระแสของมัน ความคิดนั้นจะค่อยๆแผ่วเบาหรือดับลงไปเอง หากสติเราเข้มแข็งพอไม่ใช่เพราะเราห้ามมัน แต่เพราะเรารู้เท่าทันมัน วงจรแห่งความคิดจึงถูกตัดขาดด้วยแสงของการตื่นรู้ และในมุมที่ลึกยิ่งกว่านั้นความคิดมิได้เป็นเพียงเสียงที่ล่องลอยอยู่ในจิตเท่านั้น แต่เป็นการสั่นสะเทือนทางพลังงานที่แผ่ความถี่ออกสู่มิติที่ละเอียดอ่อนของการมีอยู่แต่ละความคิดคือคลื่นพลังงานแต่ละคลื่นส่งผลสะท้อนกลับมาสู่ตัวตนของเรา ในรูปแบบของพลังสภาวะภายใน และประสบการณ์ภายนอกระดับของความถี่ในแต่ละความคิดขึ้นอยู่กับคุณภาพของจิตสำนึกช่วงขณะนั้น เมื่อจิตเราหนักแน่นอยู่กับความกลัวความโกรธความหม่นหมองหดหู่ หรือความยึดมั่นในตัวตนความคิดที่เกิดจะมีความถี่ต่ำหนัก และดึงเราลงสู่มิติที่เต็มไปด้วย ความทุกข์และการแยกขาดแต่หากจิตเราอย่างรากอยู่ในความสงบความว่างเปล่าอันบริสุทธิ์ หรือความเมตตาอันไร้เงื่อนไขความคิดที่เกิดขึ้นจะเบางามและส่งคลื่นความถี่สูงออกไปซึ่งพาเราสู่มิติที่เปิดกว้างเชื่อมโยงและเปี่ยมด้วยแสง ดังนั้นในทุกห้วงขณะของการมีชีวิตเรากำลังกำหนดมิติทางจิตวิญญาณที่เราดำรงอยู่ผ่านคลื่นความถี่ของความคิดและจิตสำนึกของเราเองและการมีสติในแต่ละความคิดคือการเลือกว่าจะอยู่ในโลกใดมิติใดเลือกว่าจะถักทอมิติของแสงหรือเงาขึ้นในชีวิตเลือกที่จะระวังวงจรแห่งการคิดซ้ำซ้อนเพื่อกลับสู่ภาวะแห่งความตื่นรู้ที่เงียบงันเบาสบาย และไร้ขอบเขตการตื่นรู้นั้นไม่ต้องแสวงหามันเพียงรอให้เราหยุดไหลไปกับความคิดแล้วหันกลับมารู้ตัวว่ากำลังคิด และเมื่อทำเช่นนี้ทำซ้ำๆทุกวันทุกช่วงขณะของความคิดความว่างอันเต็มเปี่ยม จะเปิดเผยตัวในท่ามกลางความเงียบหลังความคิดเธอจะสัมผัสถึงพลังบางสิ่งที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนตั้งแต่เธอลืมตาขึ้นมา บนโลกใบนี้ฉันจะไม่บอกว่าปลายทางผลลัพธ์มันจะเป็นอย่างไรเธอต้องค้นหามันด้วยตัวเองไม่มีใครบอกเราได้ว่าปลายทางเป็นอย่างไรเพราะเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องค้นพบด้วยตัวเองจากการฝึกสติอย่างต่อเนื่อง การมีสติรู้เท่าทันความคิด และอารมณ์รวมถึงการสังเกตความรู้สึกการมีสติไม่ใช่การหลีกหนี หรือกดทับอารมณ์ หลายคนอาจเข้าใจผิดว่าการฝึกสติคือการพยายามทำตัวนิ่งๆไม่รู้สึกแต่ที่จริงแล้วการมีสติคือการเปิดใจรับรู้ความรู้สึกทั้งหมดอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะดีหรือร้ายโดยไม่ผลักไสมันและยอมรับว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่กับมันอย่างตรงไปตรงมาไม่เติมเชื้อให้กับอารมณ์เหล่านั้นแต่เพียงดูรู้ว่ามันเกิดขึ้นและดับไปไม่ว่าความคิดหรืออารมณ์จะเป็นอย่างไร เราไม่ไปตีตราว่าดีหรือไม่ดีถูกหรือผิดไม่เอาใจเราไปผูกติดกับมันเธอที่รักอารมณ์ความรู้สึก และความคิดล้วนเป็นพลังงานที่เคลื่อนไหวอยู่ในใจถ้าเราฝืนกดหรือพยายามควบคุมมันมากไป มันจะยิ่งรุนแรงแต่หากเราทำใจเป็นกลาง และยอมให้มันเป็นอย่างที่เป็น มันจะไหลผ่านไปเอง ในโลกที่เข้าสู่ยุคพลังงานใหม่ มีการแบ่งแยกพลังงานตามระดับความถี่ของพลังงานอย่างธรรมชาติ มันเที่ยงตรงเสมอการเลือกเส้นทางของแต่ละจิตวิญญาณย่อมเป็นไปตามฟรีวิลของจิตวิญญาณแต่ละดวง และเธอได้เลือกเส้นทางของเธอแล้ว